ลำดับถัดมาจากที่เรารู้เรื่องของต้นทุนคงที่ไปแล้ว ต้นทุนเฉลี่ยไปแล้ว ตัวสุดท้าย ก็คือต้นทุนส่วนเพิ่มนะฮะ marginal cost หรือ MC ตัวนี้เนี่ยหมายถึงต้นทุนการผลิตที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณผลผลิตไป 1 หน่วย ต้นทุนตรงนี้จะมีความละเอียดเข้าไปอีกว่า คือมองภาพกว้างว่าต้นทุนคงที่กับต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยมันคิดออกมาเป็นหน่วย เราเอาหน่วยตั้งแล้วหารหารหาร แต่ต้นทุนส่วนเพิ่มเนี่ย มันละเอียดเข้าไปอีกตรงที่ว่า เมื่อเราเปลี่ยนแปลง การผลิตไป1หน่วย มันจะส่งผลต่อต้นทุนในการเปลี่ยนแปลงนั้น เท่าไหร่ นะฮะอยากดูอย่างตัวอย่างโครงสร้างของสูตร คือก่อนที่จะดูบรรทัดสีฟ้านะฮะ ก็มาดูตรงนี้ก่อนว่า marginal cost เนี่ยเท่ากับ delta ของ TC คือต้นทุนรวมหารด้วย delta ของ Q แปลว่า ปริมาณของต้นทุนรวมที่ 1 ลบด้วยปริมาณของต้นทุนรวมที่ 2 หารด้วยปริมาณการผลิตที่ 1 ลบด้วยปริมาณการผลิตที่ 2 เป็นเครื่องหมายเดลต้านะฮะ แล้วก็มันจะเท่ากับเดลต้าของ TFC หารด้วยเดลต้าของ Q คือตัวเดียวกันเลยเราเอามาจาก สไลด์เมื่อสักครู่ แต่ว่าการเป็นเดลต้าคือปริมาณก่อนการผลิตและปริมาณหลังการผลิตเอามาลบกัน มันก็จะกลายเป็นเดลต้าของ TFC ที่ 1 ลบกับเดลต้าของ TFC ที่ 2 ดูในเทอมนี้นะฮะว่า พอบวกกับเดลต้าของ TVC นะฮะ TVC ที่ 1 ลบกับ TVC ที่ 2 เพราะมันเป็นการเดลต้าแล้วก็หารด้วยเดลต้าของ Q ตัดกันตัดกันนะฮะ เมื่อเรา ได้สูตรออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นในสีฟ้ามันก็จะเป็น marginal cost เท่ากับ delta ของ TVC total variable cost หารด้วย delta ของ Q แปลว่า TVC ที่ 1 ลบ TVC ที่ 2 หารด้วย Q1 ลบด้วย Q2 นะฮะ ต้นทุนตรงนี้บอกอะไรเรา ประเด็นอยู่ตรงนี้ว่าต้นทุน MC หรือ marginal cost เนี่ยบอกอะไรกับเรา marginal cost บอกเราว่า ถ้าการผลิตเปลี่ยนแปลงไป 1 หน่วย เพราะ จาก TVC ที่ 1 ไป TVC ที่ 2 การผลิตจะเอาง่ายๆฮะจากการผลิตปริมาณที่ 1 เช่นเราอาจจะผลิต Q1 ที่ 20 หน่วย แล้วเพิ่มการผลิตเป็น 50 หน่วย เราเพิ่มการผลิตมา 30 หน่วยเนี่ย ใน 30 หน่วยเนี่ยส่งผลต่อ ต้นทุนเราอย่างไร ส่งผลต่อต้นทุนเราอย่างไร นะนี่คือ ลักษณะของ TVC หรือ Marginal Cost เพราะฉะนั้น เศรษฐศาสตร์จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในแทบจะทุกๆธุรกิจเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารก็ดีหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เพราะ ในโครงการศึกษาเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะในเรื่องโครงสร้างของต้นทุนเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ทั้งในภาพกว้างที่สุด แล้วมาภาพเล็กที่สุดว่า กว้างที่สุดซึ่งเป็นต้นทุนเนี่ย ต้นทุน ของเราเนี่ยใหญ่สุดคือก้อนใหญ่สุดเป็นยังไง ลงมาเมื่อผลิตต่อชิ้นแล้วเป็นเท่าไหร่ยังไม่พอ ยังได้ เล็กที่สุดเมื่อเปลี่ยนแปลงในแต่ละขั้น เป็นยังไงอีก เพราะฉะนั้นในเศรษฐศาสตร์จึงมีความ วิเคราะห์ที่ลึกซึ้งเข้าไป เพราะฉะนั้นจึงบอกเสมอกับ ผู้ประกอบธุรกิจว่า ในโครงสร้างของต้นทุนเนี่ย เรามีอะไรบ้าง บางท่านเนี่ยอาจจะแบบโอ้ต้นทุนก็คือแค่ ก็เนี่ยซื้อของมา100,000ผลิตเท่านี้ต้นทุนหารออกมาแล้วเหลือสมมติ10 บาทเราขาย12 บาทเราก็ได้กำไรต่อชิ้นแหละอันนี้คือผิด เพราะมันมีมากกว่านั้นว่าเมื่อเราเพิ่มปริมาณการผลิตในแต่ละช่วง ปริมาณสินค้าเขาเรียกว่าต้นทุน เหมือนเมื่อสักครู่นี้ Q1 ไปถึง Q2 เนี่ยเมื่อปริมาณการผลิตของเราในแต่ละช่วงเนี่ยมันห่างกัน มันก่อให้เกิดต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงขนาดไหนเพราะอะไรเพราะเรายังคงมีปัจจัยที่เราทั้งควบคุมได้และควบคุมไม่ได้รวมทั้งปัจจัยที่เป็นปัจจัยคงที่ด้วยเรายังไม่สามารถควบคุมได้ ตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเรา พูดเรื่องต้นทุนหรือโครงสร้างของต้นทุนเนี่ย เราจะต้องนึกให้ดีว่าเอ๊ะต้นทุนตรงนี้ที่เราผลิตเนี่ยมันคือต้นทุนส่วนไหน แล้วเราใช้ต้นทุนนี้ทำอะไรบ้าง นะฮะทีนี้มาดูต่อ จากเมื่อกี้ถ้าต้นทุนส่วนเพิ่ม marginal cost นะฮะ ใน marginal cost เนี่ยเราก็จะ แบ่งเป็นวิเคราะห์ต้นทุนการผลิตระยะสั้นด้วย short run cost analysis นะฮะ ในเรื่องของการวิเคราะห์ต้นทุนการผลิตระยะสั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นต้นทุนรวม นะฮะต้นทุนเฉลี่ยแล้วก็ ต้นทุนส่วนเพิ่มในการผลิตระยะสั้นเมื่อสักครู่ที่เราได้บอกไปแล้วว่าต้นทุนรวมคงที่คืออะไรต้นทุน เพราะฉะนั้น จากตารางตรงนี้ นะฮะจากตารางตรงนี้ จะเห็นว่า ปริมาณการผลิตที่อยู่ทางซ้ายมือสุด เห็นไหมฮะปุ๊บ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 ไม่ผลิตเลย ผลิตทีละ10 20 30เรื่อยมาจนถึง70เนี่ย TFC เมื่อกี้สักครู่นะฮะต้นทุนรวมคงที่100 100 100 100 100หรือถ้าเพราะอะไรเพราะเป็น100เพราะมันมีปัจจัยที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไงคงที่ไง เมื่อสักครู่บอกแล้วว่าต้นทุนคงที่คือต้นทุนที่ไม่เปลี่ยนไปตามการผลิต เราจะไม่ผลิตเลยคือ0เราก็เสีย100สังเกตบนสุด เราจะผลิต70เราก็เสีย100อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแต่มาดูช่องนี้ TVC ต้นทุน ผันแปร เราพูดแล้วว่า ผันแปรไปตาม การผลิต ถ้าเราไม่ผลิตเลยเราก็ไม่ต้องเสีย เช่นค่าเชื้อเพลิงเราไม่ได้ผลิตไงเราไม่ได้เปิดเครื่องไง เราไม่ได้เปิดเครื่อง สับปลาหมึกใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเสีย เชื้อเพลิงแต่เมื่อไรก็ตามเราเปิดเครื่องปึ้ง10หน่วยเราเสีย70แล้ว เราเปิดปึ้ง70หน่วยผลิต70หน่วยเราเสีย530มาดูตรงนี้ ต้นทุนตรงนี้ฮะต้นทุน รวมคงที่ เห็นไหมเอาช่องนี้ลบกันช่องนี้บวกกัน100บวก0กับ100เห็นไหมบวกกัน T เอา TFC บวก TVC จะกลายเป็น STC ตรงนี้บวกกัน ทีนี้มาดูต้นทุน เฉลี่ยต้นทุนเฉลี่ยคงที่ถ้าเราไม่ผลิตเลยเราก็ไม่เสียเพราะมันเป็นการเฉลี่ยมา แต่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้100หารด้วย10เห็นไหมขึ้นชี้ให้ดู100หารด้วย10ตรงนี้ใช่ไหม100หารด้วย10นะฮะ100หาร20หารออกมาก็จะเป็นต่อหน่วยและ ต่อหน่วยแล้วเห็นไหมต่อหน่วย AVC ต่อหน่วย นะฮะ AVC ต่อหน่วย นะฮะตรงนี้อ่ะ ทำให้ดู ตรงนี้เราจะรู้ว่า ถ้าเราใช้ต้นทุนตรงนี้ เรามองออกเลยว่า เราควรผลิตที่กี่หน่วย เราก็มาดูต้นทุนที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยต่ำที่สุด ถูกไหมฮะเฉลี่ยต่ำที่สุดของเราในที่นี้นะฮะก็คือ ABC เนี่ย 1.4 บาทเอง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดโรงงานของเราจะทำการผลิต เราควรจะทำการผลิตอยู่ใน50หน่วยถึง70หน่วยเราก็จะประมาณการได้แล้ว ต้นทุนตรงนี้จริงๆแล้วเรื่องของต้นทุนเนี้ยเราต้องอธิบายกัน เยอะสลับซับซ้อนหน่อยแต่เนื่องจากว่าเราแค่เอาไอเดียมาอธิบายเพราะฉะนั้นในเรื่องของประเภทของต้นทุนเนี่ย เรามาดูเพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่า เมื่อเรามีการผลิตออกมาเนี่ย นอกเหนือจากเราจะมาดูว่าอ๋อต้นทุนเราเป็นแบบนี้นะอ๋อต้นทุนเราเป็นอย่างนี้นะ เราจะต้องมาดูว่าเมื่อเราใส่ต้นทุนไปแล้วเราจะผลิต กี่หน่วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรงงาน A ก็จะผลิต 50-70 หน่วยพอแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็สามารถวางแผนการผลิตได้ว่า วันวันหนึ่งเราจะต้องผลิตไม่ต่ำกว่า50หน่วย แล้วถ้าเราไม่ผลิตเลยล่ะผลิต10หน่วยล่ะต้นทุนเรา10บาทต่อหน่วยเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น นะฮะเพราะฉะนั้น การทำ รู้จักประเภทของต้นทุนเนี่ย มันทำให้ผู้บริหารหรือว่า ผู้ที่เขาเรียกว่า ใช้เรื่องของ การพยากรณ์หรือ forecasting ในการเพิ่มหรือลดปริมาณการผลิตเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่า เอ๊ะเราควรทำอะไร เอ๊ะเราควรเพิ่มตรงนี้นะเราควรใช้ ข้อความตรงนี้นะเพราะอะไรขอย้อนกลับไปดูสักเล็กน้อยนะฮะ เพราะ เวลาเราวิเคราะห์ต้นทุนในการผลิตระยะสั้นอย่าลืมนะว่า เราอยู่ในการผลิตระยะสั้น สิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้คือเครื่องจักรหรือ ต้นทุนคงที่นั่นเอง เราไม่สามารถเปลี่ยนต้นทุนคงที่ได้ ว่าเราจะเพิ่มหรือเราจะลดต้นทุนคงที่ได้อย่างไรเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แต่สิ่งที่ เราจะพูดได้คือ เรามาเปลี่ยนต้นทุนผันแปรต่อหน่วย เห็นไหมฮะ เพราะอะไรจากตารางตรงนี้เราก็เห็นแล้วว่า TFC เราอะไม่สามารถทำได้ ต่อหน่วย แม้ต่อหน่วยเราเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราเปลี่ยนแปลงได้เราพยากรณ์ได้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแรงงานในการเข้ามา ดูแลหรือเข้ามาเปิดเครื่อง ในการใช้เครื่องของเราเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงเป็นผลดีกับผู้ประกอบการ ว่าเวลาเราวางแผนเรื่องโครงสร้างของต้นทุนเนี่ย เราจะได้วางแผนในเรื่องของ การผลิตไปด้วยว่าเราควรทำการผลิตที่ระดับเท่าไหร่ อยู่ยังไงใช้มันยังไง เพิ่มเติมมันยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นในการผลิตแทบจะทุกธุรกิจแหละอย่าว่าแต่ธุรกิจอาหารเลยเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นทฤษฎีรวมๆนะฮะ ทุกธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันย่อมมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับต้นทุน มาเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนเพื่อรอเวลาที่เราจะใช้ในเรื่องของต้นทุนไปด้วยนะฮะ